วันนี้ก็ขยะพิษหน้ากากโคโรนามันเยอะแล้วอย่าสร้างขยะอย่างอื่นไปแล้วกันนะพวกขยะสังคมอะไรพวกนี้
คุณนะไอ้เนี่ยมันจะช่วยในในพื้นที่ได้งานได้เพราะว่าปกติไม่ได้
ดีครับ
อ่า
ครับ กลับเรียนท่านนายกนะครับ ครับอันนี้ก็เป็นโครงการที่เริ่มต้นคุยกับเสนิวเขาฮะก็เลยมีส่วนท้องถิ่นนี้ก็จะเป็นผู้เอาไปทำลายนะครับก็เริ่มจากสามจังหวัดเสี่ยงก่อนนะฮะสมุทรสาครชลบุรีระยองนะครับแล้วก็จะขยายผล
กรุงเทพก็มีนะ
ครับสี่ถังนี้เราจะทิ้งเอาไว้ให้ที่ทำเนียบใช้ก่อนนะครับ
ทิ้งขยะให้ถูกที่ขยะมีพิษนะขยะมีพิษ นี่ผมให้ประสานงานไปที่ จี ซี นะครับให้ช่วยกันผมให้พนักงานผมประสานไปก็เขาทำอยู่แล้วล่ะผมก็บอกเอ้ยทำยังไงเราจะมาสร้างการรู้ได้ในวันนี้เพราะเรื่องขยะติดเชื้อเนี่ยไม่ใช่ขยะติดเชื้อแต่เรื่องหน้ากากเดียวขยะติดเชื้อโรงพยาบาลขยะติดเชื้ออะไรเยอะแยะเพราะฉะนั้นพวกนี้เราต้องมีการบริหารจัดการให้ดีซึ่งเราก็เคยมีแผนอยู่แล้วในเรื่องของการ ทำโรงงานขยะนะแต่ก็จะมีปัญหาอยู่บ้างบางพื้นที่ยังมีปัญหาอยู่หาพื้นที่ไม่ได้นะประชาชนไม่ยอมอะไรทำนองเนี่ย แล้วเราจะไปแก้ปัญหาได้ยังไงก็ต้องขอความร่วมมือไปแล้วกันนะมันมันปลอดภัยอ่ะไม่งั้น ถ้าโรงบอยไออะไร โรงงานกำจัดขยะมันไม่กระจายไปเป็นเป็นพื้นที่ตาม area base เนี่ยมันต้องมีการขนย้ายขยะไปไปไปหมายการไปเผาทิ้งอะไรทำลายในข้ามจังหวัด มันอันตรายเหมือนกันนะเพราะฉะนั้นถ้าทุกจังหวัดมีหรือทุกภาคมันมีตรงนี้เพิ่มขนส่งใกล้หน่อยค่าขนส่งก็ก็ถูกขึ้นเพราะฉะนั้นท้องถิ่นต้องร่วมมือกันตรงนี้นะ
วันนี้ก็ขยะพิษหน้ากาก อะไรโคโรนามันเยอะแล้วอย่าสร้างขยะอย่างอื่นไปแล้วกันนะ พวกขยะสังคมอะไรพวกนี้จะมีอีก
อันนี้เดี๋ยวให้ท่านนายก อันนี้เป็นพวกทำจากพลาสติกรีไซเคิลฮะ
อันนี้มันเกิดขึ้นจากอะไรจากรัฐบาลนี้แหละครับบอกให้สมาคมสิ่งทอเข้าไป พัฒนาผมไปเยี่ยมเยือนเขาไง สมาคมครั้งที่แล้วอะสมาคมสิ่งทอเขาบอกว่ามีขีดสามารถในการผลิตตรงนี้ผมก็บอกให้ลองผลิตไปดูแล้วให้ผ่านมาตรฐานการรับรองของทางนี้รับรองได้ปรากฏว่าใช้ได้ตั้งหลายครั้งอายุยาวกว่าที่เราทำมาภายนอกราคาก็ถูกกว่า นี่คือสิ่งรัฐบาลนี้ทำนะจะบอกให้นะเออถ้ากลัวเราเรากลัวโลกนะ อะไรนะ
พรุ่งนี้จะตรวจสื่อ โดนโดนแยงจมูกหมด